สวัสดีครับพบกับผมช่างหมูแฮมวันนี้เราพามาดูการเปลี่ยนตัวเซ็นเซอร์ท่อไอเสียหรือ Nox เซ็นเซอร์ เป็นของตัวเบนซ์205 เป็น C Class ครับ นี่ตัวนี้ ตัว Nox เซ็นเซอร์ มันเป็นตัวทำหน้าที่คำนวณไอเสียที่ออกสู่บรรยากาศฮะ มันจะสั่งวัดค่าแล้วสั่งตัวหัวฉีดadblue ทำงานอีกทีหนึ่งเดี๋ยวไปดูกันครับ ต่อเลยครับ ตัวนี้เป็นหัวฉีดadblue นะฮะเซ็นเซอร์จะอยู่ทางด้านหลังของหัวฉีดทั้งสองตัวฮะอยู่หลัง cat นี่ครับของเก่า จะอยู่ตรงตำแหน่งนี้เราก็ทำการถอดแผ่นแข้งกาดออกมา เจ้าตัวยึดนี่ก็จะอยู่ตำแหน่งนี้ ส่วนนี้ ปลดปลั๊กออกแล้วก็คลายน็อตสองตัวนี้ออก แล้วก็มาคลายเบอร์22ตัวนี้ฮะ ก็จะออกมาเป็นของเก่า นี่ฮะหน้าตาของเก่า ส่วนตัวท้ายก็เหมือนกันฮะอยู่ตำแหน่งนี้เหมือนกัน ตัวท้ายตัวเขาจะอยู่ตรงนี้ นี่ปลั๊ก เหมือนกันนะถอดน็อตแค่นี้ง่ายๆครับเบอร์22ก็ออกมาละของเก่า ตัวนี้ของใหม่ฮะ เดี๋ยวเราเอาของใหม่ไปใส่กัน นี่ครับกำลังใส่กันเลยฮะ เหตุผลที่เปลี่ยนก็ตัวเขาเสียเองฮะเขาจะติดอยู่กับแคปพวกนี้ เขาจะคำนวณปริมาณไอเสีย แล้วก็ทำหน้าที่สั่งจ่ายตัวหัวฉีดadblue ตัวนี้ฮะตัว adblue น้ำยา adblue ก็จะฉีดเพื่อฟอกอากาศฟอกไอเสีย แล้วก็ผ่าน cat ตัวหลังอีกทีนึง cat ตัวนี้ แล้วก็มาวัดอีกทีนึงฮะตัววัดค่ามันก็คือตัวนี้ ว่าปริมาณไอเสียที่ออกมานั้นได้ผ่านค่าผ่านมาตรฐานหรือยัง ถ้าไม่ผ่านตัวเซ็นเซอร์ตรงนู้นก็จะสั่งให้adblue ฉีดเพิ่มเข้ามาอีก ในห้องนี้ฮะ ขั้นตอนก็ไม่ยุ่งยากครับ ตัวนี้เวลาเสียก็จะมีไฟโชว์เป็นไฟเครื่องยนต์โชว์ เป็นรูปสัญลักษณ์เครื่องยนต์ เดี๋ยวเราเปลี่ยนกันแล้วเดี๋ยวให้ดูฟอนต์กันอีกทีครับ นี่นะครับไฟโชว์อยู่ เป็นไฟเครื่องยนต์ตัวนี้แหละฮะที่มันฟ้องตัวเกี่ยวกับตัว Nox เซ็นเซอร์หรือว่าเซ็นเซอร์ท่อไอเสียครับ แล้วมาดูฟอนต์กันครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเรามาจับสตาร์ลบให้ดูกันอีกทีหนึ่ง นี่ครับ fault เจ้าตัว Nox เซ็นเซอร์ นี่ Nox เซ็นเซอร์ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองอยู่ไหน นี่ ตัวสองตัวเราก็เปลี่ยนสองตัวฮะ เดี๋ยวเราไป trade in และลบ fault ให้ดูกันอีกทีครับ เนี่ยเรามา trade in กันนะ เปลี่ยนของใหม่ทุกครั้งตัวนี้ก็ต้องมา trade in ก่อนนะ สอนให้เขารู้จักระบบก่อนมันถึงจะใช้งานได้ เดี๋ยวที่นี่เสร็จแล้วเดี๋ยวถ่ายตัวตอนลบ fault ให้ดูอีกทีนึงว่ามันเป็นยังไงขั้นตอน ตอนนี้กำลังเข้าระบบมันอาจจะช้านะฮะ เดี๋ยวผมตัดให้ดูอีกทีดีกว่า นี่ trade in เรียบร้อยแล้ว successful เดี๋ยวเราไปลบกันต่อ โอเคครับ หลังจากที่เรา trade in แล้ว เดี๋ยวมาลบกันฮะ โอเคฮะ no fault แล้วฮะ เดี๋ยวไปดูที่ตัวรถ สตาร์ทเครื่องดูอีกทีครับ โอเคครับ ตอนนี้ไฟเครื่องยนต์หายแล้ว ตอนนี้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปทำการทดสอบให้ลูกค้าประมาณสัก 20 กิโลฮะ ถ้าหายแล้วถึงจะส่งลูกค้าได้ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ฝากกด Subscribe ให้ช่างหมูแฮมด้วยนะครับ สวัสดีครับ